สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nueng Panuwat นะครับ นี่คือเพลงใหม่ของ Tilly Birds นะครับ เป็นเพลงที่ 3 แล้วของอัลบั้มใหม่ มีชื่อเพลงว่า The Bag Baggage โอ้ยปวดหลัง <laughs> สัมภาระเต็มหลังเลย ไม่แน่ใจว่าสัมภาระที่อยู่ข้างหลังนั้น เป็นเสื้อผ้าหรือว่าเป็นมีดที่ทิ่มแทงอยู่นะ จะเป็นมีดหรือเปล่า ถ้าเป็นสไตล์ Tilly Birds เนี่ย ไม่น่าจะใช่เสื้อผ้าที่แบกขึ้นหลังแล้วออกเดินทางไม่ใช่ ผมคิดว่าไม่ใช่ สไตล์ Tilly Birds เนี่ยมันต้องฆ่าเราแบบเลือดเย็น มันต้องเชือดเรานิ่มๆ ผมคิดว่างั้น วงนี้มาความสามารถเขียนเองแต่งเองร้องเอง arrange เอง แล้วก็ produce เอง กำกับเองก็ผ่านมาแล้วนะครับ แต่เพลงนี้ไม่ได้กำกับเองนะ คนที่กำกับก็เป็นคนเดิมคนเดียวกันกับที่เคยกำกับฉันมันเป็นใคร ถ้าจะฟังให้ดีแนะนำว่าให้ใส่หูฟังฟังเพลงครับ เพลง Tilly Birds ทุกเพลงอยากจะแนะนำอย่างนี้ใส่หูฟังฟัง ทุกคนจะได้ยินมิติต่างๆ ผมต้องอวยอย่างนี้เพราะว่าพวกนี้อัจฉริยะมากในด้านการทำเพลง แล้วก็อัจฉริยะด้านการแบบใส่อะไรนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันเก่งมันเก่งอัจฉริยะมาก ยีแลบ โอ้ โหตาค้ำมาเลยพ่อหนุ่มปากซีดด้วย อยู่ในโรงสีนะ
หนักเหมือนกันนะแบกความสัมพันธ์เอาไว้ เหนื่อยเหมือนกันไหมเพราะว่าฉันเริ่มจะไม่ไหว
พูดดีมัน เริ่มจะไม่ไหว
เราทะเลาะกันทุกเวลา
โอ้หว่องกาไว
รอยยิ้มเริ่มกลายเป็นน้ำตา
หว่องกาไว โอ้โห
ทุกๆวันก็มีแต่ปัญหาและมีแค่ฉันแค่ฉันที่พยายามจะแบกไว้แบกไว้
flashback แบบหว่องกาไว โอ้ย โอ้มีแค่ฉัน
แม้ว่าข้างในแทบไม่ไหวไม่ไหวเลยหัวใจที่มีก็แหลกไปแหลกไป
คนเดียวที่พยายาม อ๋อ
รักเรามันไม่เป็น อย่างที่เคย ใจมันขอร้องให้ฉันพอ เพราะเธอไม่พร้อมที่จะไป
โอ้ย
ต่อแค่ยังคงแบก
กีตาร์ใหม่ด้วยนะคุณเบลเล่
แต่หัวใจแทบแหลก อยากปล่อยแล้ววางรักลงสักที ได้แต่ประคองไม่ให้พัง เพราะใจของฉันยังอยากให้เราไปด้วยกันแค่ยังคงแบกแต่หัวใจแทบแหลก อยากปล่อยแล้ววางรักลง วางรักลงสักที
ปล่อยวางรักลงแล้วก็วางรักลง
ขอแค่นี้เราคุยกันได้ไหม เธอชอบวิ่งหนีและทิ้งฉันเอาไว้
มุมกล้อง
เลิกกันเป็นพันครั้ง และในทุกๆครั้งก็มีเพียงแค่ฉันที่ยังคงมีความหวังให้เราเริ่มใหม่อีกครั้งฉันเลยแบกไว้แบกไว้ แม้ว่าข้างในแทบไม่ไหวไม่ไหวเลย
ทุกอย่างมินิมอลหมดเลย
หัวใจที่มีก็แหลกไปแหลกไป
การขยับ movement
รัก เรามันไม่เป็น
ดนตรี
อย่างที่
ไม่จะเป็น alternative ก็ alternative แบบ
ใจมันขอร้องให้ฉันพอ
ร็อกแบบมินิมอล ก็แก๊กก็แก๊ก
เพราะเธอไม่พร้อมที่จะไปต่อแค่ยังคงแบกแต่หัวใจเธอแปลก อย่าปล่อยระวางรักลงสักที ได้แต่ประคองไม่ให้พัง เพราะใจของฉันยังอยากให้เราไปด้วยกันแค่ยังคงแบกแต่หัวใจเธอแปลก อยากปล่อยระวางรักลง วางรักลง พอแล้วสักที
อันนี้คือเป็นตัวแทนของรักนะ
มันไม่มีความหมาย
แหวนน่ะ
ยอมรับสักทีเราไม่มีความหมายเธอ
โยนทิ้ง นั่น วางรักลงแล้วจะใช้แหวนสื่อถึงความรัก
มันพัง แล้วแบกไว้เพื่อ อะไร
โอ้พื้นก็แตกๆเยี่ยมเลย
พอแล้วสักทีหยุดทำดีได้แล้วยอมรับสักทีมันไม่ดีขึ้นแล้วแค่ทิ้งใจ
ความแมทช์อะ โอ้
ไป วางรักลงได้ไหม
โอ้ วางรักลงได้ไหม โอ้ดีมาก อ้าว เขาขยับแล้วเขาขยับแล้ว ฝนตกโอ้โอ้ย เป็นฝนแบบน้ำดำ เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเหรอ อ๋อแบกไว้ โอ้
ใจมันขอร้องให้ฉันพอ เพราะเธอไม่พร้อมที่จะไปต่อแค่ยังคงแบกแต่หัวใจเธอแปลก อยากปล่อยระวางรักลง้สักที
โอ
ได้แต่ประคองไม่ให้พัง แต่ต้องยอมรับมันเมื่อเราถึงทางตันไม่ต้องไปแบกให้หัวใจมันแหลก ต้องปล่อยระวางรักลง วางรักลงสักที
โอ้ โอ้ โอ้ยเย้ย เย้ย เราจะได้ยินเสียงเครื่องดนตรีส่วนใหญ่อยู่ขวามือใจว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่เพราะเบสกับกลองมันจะอยู่ข้างหน้าข้างหลังเวลาเราฟังเราจะได้ยินอยู่ข้างหน้าข้างหลังแต่กีตาร์ลายหลักของบิลลี่เนี่ยอยู่ทางขวามือแต่พอถึงท่อนที่แบบว่า pre-hook หรือว่าเข้าท่อนฮุกมาเนี่ยก็จะมีการเสริมมาฝั่งซ้ายเบาๆมันก็จะให้ feel แบบเหมือนเสียงต่างๆมันอยู่รอบตัวแล้วอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือเสียงของเติร์ดเนี่ยลายคอรัสต่างๆเขาจะไม่ได้ทิ้งน้ำหนักไว้ที่ข้างใดข้างหนึ่งนะแต่เขาจะมีคอรัสสลับกันไปข้างซ้ายบ้างข้างขวาบ้างผมฟังเพลงนี้ขึ้นมาประโยคแรกมาผมก็เหมือนโดนทิ่มแทงเข้าไปในหัวใจแล้ว <laughs> คือแม่ง เจ็บ มันเจ็บเหลือเกินที่คุณเติร์ดบอกว่าหนักเหมือนกันนะแบกความสัมพันธ์เอาไว้เหนื่อยเหมือนกันไหมเพราะว่าฉันเริ่มจะไม่ไหวแล้ว ความสัมพันธ์ใน MV เนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าผู้ชายเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำพอสมควรนะครับก็คือเป็นฝ่ายที่เจ็บเป็นฝ่ายที่แบกแทบจะทุกอย่างที่เรียกว่าความรักเอาไว้แล้วเขาแทนความรักของตัวเองเนี่ยคือแหวนนะมันจะมีช็อตหนึ่งเลยที่ยกแหวนขึ้นมาแล้วก็ปาทิ้งลงพื้นแล้วผมชอบมากเลยด้วยความที่มัน match กันอะแล้วพื้นก็แตกคือแหวนนะมันเป็นตัวแทนของการเชื่อมความรักของคนสองคนไว้ถูกไหมเวลาสวมเข้าไปปุ๊บมันสื่อถึงหัวใจได้ในทันทีเหมือนกันกับภาพนี้เราไม่ได้มองพื้นว่าเป็นพื้นแต่ลองมองอีกภาพหนึ่งตามผมนะเปลี่ยนภาพจากพื้นเนี่ยให้เป็นหัวใจมันกลับกลายเป็นว่าแหวนเนี่ยมันอยู่ในหัวใจที่ถูกพังทลายหัวใจที่ขรุขระหัวใจที่เต็มไปด้วยแผลที่มันไม่สมบูรณ์แล้วประหนึ่งว่าเป็นความรักที่มีรอยร้าวแล้วและมันไปต่อไม่ได้แล้ว เก็ตภาพขึ้นใช่ไหมแม้เสียหัวใจแม้ความรู้สึกต่างๆในช่วงเวลาก่อนหน้านี้จะเคยบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยแบกได้เฮ้ยเราไปต่อได้เฮ้ยเราสามารถคบกันต่อได้แต่ความจริงมันฟ้องอะความรู้สึกมันฟ้องว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วนึกภาพอย่างนี้คนคนหนึ่งกำลังแบกสัมภาระ50โลเดินทางขึ้นเขาที่มีชื่อว่าภูเขาแห่งความรักในระยะทางเริ่มต้นมีความสุขมากเลยก็ไม่ได้หนักอะไรมากเพราะมันอยู่แค่ตีนเขาเดินทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงกลางเขาเริ่มรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่อยู่ข้างหลังในกระเป๋าที่เขาแบกมาในน้ำหนัก50โลเนี่ยเริ่มมีผลต่อตัวเขาแหละเพราะอะไรเพราะว่าเขาดันแบกของเนี่ยขึ้นมาคนเดียวลองนึกภาพถ้าเป็นผู้ชายคนหนึ่งเดินมากับผู้หญิงอีกคนหนึ่งแล้วช่วยกันถือแล้วเดินขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถึงแม้ว่ามันจะหนักถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยแต่เขาก็ช่วยกันแบกไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเดินขึ้นมาคนเดียวแล้วแบกสิ่งเนี้ยอยู่คนเดียวมันจะเริ่มคิดในใจแล้วว่าเฮ้ยมันเริ่มไม่ใช่แล้วว่ะมันเริ่มเกิดการตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะไปต่อหรือจะหยุด ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราโชคดีรู้ตั้งแต่ต้นว่าเราไม่ได้แบกสิ่งนั้นไว้คนเดียวและเราไม่ได้เดินคนเดียวรักษาเขาให้ดีแต่ถ้าเกิดเราดันได้เดินทางคนเดียวและได้แบกอยู่คนเดียว ไม่เป็นไร นะ สู้ๆผ่านมันมาให้ได้จะเดินต่อก็ได้แต่ต้องเลือกให้ได้ว่าจะเอาสัมภาระนั้นไปด้วยหรือว่าจะทิ้งมันไว้ หรือจะเดินถอยหลังเดินกลับไปก็ได้แต่เมื่อเดินกลับไปแล้วก็ต้องเลือกด้วยนะว่าจะยังถือสัมภาระนั้นอยู่ไหมหรือจะเปลี่ยนสัมภาระ หรือจะขึ้นรถขับไปภูเขาลูกอื่น ไม่แน่เราอาจจะได้คนขึ้นมาแบกสัมภาระไปพร้อมกับเราก็ได้ เครียดได้ปวดหลังได้เจ็บได้แต่อย่าโทษตัวเอง นะมันเป็นธรรมชาติ ดีแค่ไหนที่เราเจอในช่วงเวลาที่เร็วดีแค่ไหนที่เราเจอในช่วงเวลานี้ ดีกว่าไปเจอในอีก10ปีข้างหน้าหรือ20ปีข้างหน้ามันเดินไปถึงเกือบจะถึงปลายยอดเขาแล้วอะเดินกลับลงไปก็ลำบากแล้วอะดีแค่ไหนที่เราเจอในตอนนี้เพราะนั้น ผ่านมันมาให้ได้นะ วิซึ้งเฉยเลยเป็นหนึ่งเพลงที่ผมชอบมากๆแต่บอกไม่ได้เลยบิลลี่บอกไม่ได้เลยเติร์ดบอกไม่ได้เลยไมโลว่าเพลงนี้คือเพลงที่ชอบที่สุดหรือเปล่าเพราะว่าก็ยังรอเพลงอื่นๆที่จะปล่อยตามออกมาให้ครบอัลบั้มแล้วพวกคุณค่อยมาถามผมทีเดียวนะว่าผมชอบเพลงไหนที่สุดในอัลบั้มของคุณคุณมาถามจี้ผมทุกเพลงทุกเพลงเลยว่าชอบเพลงไหนที่สุดผมเรียงให้คุณไม่ได้ <laughs> แต่ชอบทั้ง3เพลงเลยชอบทั้งหมดเลยเดี๋ยวรอออกทั้งหมดแล้วคุณถามผมทีเดียวนะจะได้ตอบได้นะครับความรู้สึกส่วนตัวของผม ถ้าเป็นเมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้ผมฟังเพลงนี้ผมอาจจะร้องไห้ไปแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตรงกับใจเรามากๆแต่ตอนนี้ผมดันกลายเป็นคนที่ ผ่านมันมาได้แล้ว เพราะนั้นถ้าผมผ่านมาได้แล้วทุกคนก็น่าจะผ่านได้เหมือนผมนะ ขอบคุณ Tilly Birds <laughs> ขอบคุณ Tilly Birds ที่ทำเพลงนี้ออกมานะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังแบกอยู่ แล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ พวกเธอเนี่ยนะที่นี่ปื๊ดขยันเอามีดมาแทงกันเหลือเกิน